สวัสดีครับ ผมต้อมนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะมาอัปเดตพอร์ตลงทุนหุ้นแบบ DCA ด้วยงบ 2,000 บาทต่อเดือนนะครับ ประจำเดือนกันยายน 2563 นี้ จะเป็นยังไงนั้นนะครับ ไปชมกันในคลิปเลยครับ สวัสดีเพื่อนๆอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะมาอัปเดตพอร์ตการลงทุนหุ้นแบบ DCA ด้วยงบ 2,000 บาทต่อเดือนนะครับ ประจำเดือนกันยายน 2563 นี้ ต้องบอกว่าเดือนนี้เป็นเดือนแห่งการยับจริงๆครับสำหรับพอร์ตของผมนะ ด้วยความที่จากที่บวกมานะครับ บวกมาประมาณ 4-5% ประมาณ 2-3 เดือนแล้วนะครับ แต่สำหรับเดือนนี้นะครับ เป็นเดือนแห่งการติดลบนะ ซึ่งก็ติดลบไปถึงประมาณ 8 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ เข้าใจว่าขึ้นไปสูงสุดประมาณลบ 9% เลยนะ ก็ถือว่าลบค่อนข้างเยอะอยู่เหมือนกันนะครับ ซึ่งมันก็ดูจะสมเหตุสมผลนะครับ ด้วยความที่ภาพรวมของตลาดนั้น ก็ยังเป็นลักษณะของการซึมลงอย่างต่อเนื่องนั่นเอง สำหรับรอบนี้นะครับ ผมก็ซื้อเข้ามาในวันที่ 22 กันยายน 2563 ซึ่งก็มีการซื้อหุ้นเพิ่มเข้ามาดังต่อไปนี้นะครับ หุ้นตัวแรกที่ซื้อเข้ามาก็คือ BTS มีการซื้อเพิ่มเข้ามาจำนวน 50 หุ้นนะครับ หุ้นละ 10 บาท 10 สตางค์ต่อหุ้น หุ้นที่ 2 ก็จะเป็นหุ้น PTT นะครับ ซื้อเพิ่มเข้ามา 14 หุ้น ในราคา 34 บาท 50 สตางค์ต่อหุ้น แล้วก็หุ้นอีกอันนึงนะครับ ก็คือ CPO ซื้อเพิ่มเข้ามา 8 หุ้นนะครับ ในราคา 62 บาท 50 สตางค์ต่อหุ้น และในเดือนนี้นะครับ ผมก็ได้มีการซื้อหุ้นเพิ่มเข้ามาใหม่อีก 1 หุ้น นั่นก็คือหุ้น VIH หรือบริษัทศรีวิชัยเวชวิวัฒน์จำกัดมหาชน สำหรับหุ้น VIH นะครับ ก็เป็นหุ้นในกลุ่มโรงพยาบาล ที่มีโรงพยาบาลในเครืออยู่ทั้งหมด 4 แห่งนะครับ ซึ่งก็จะเป็นโรงพยาบาลวิชัยเวชอินเตอร์เนชั่นแนลนะครับ สาขาอ้อมน้อย สาขาหนองแขม สาขาสมุทรสาคร แล้วก็สาขาแยกไฟฉาย หุ้น VIH นะครับ ผมก็ซื้อเข้ามาทั้งหมด 70 หุ้น ในราคาหุ้นละ 6 บาท 55 สตางค์ต่อหุ้น สำหรับเหตุผลที่ผมซื้อหุ้น VIH เข้ามานะครับ ก็คือผมเองนะครับ อยากได้หุ้นโรงพยาบาลสักหุ้นหนึ่งเข้ามาไว้ในพอร์ต เพราะว่าผมมองแล้วว่าเทรนด์ในอนาคตหลังจากนี้ไปแล้วก็ณตอนนี้นะครับ กลุ่มผู้สูงอายุนะครับ มีแนวโน้มที่เติบโตขึ้นเรื่อยๆ ประกอบกับโรคต่างๆมากมายนะครับ ก็เริ่มเพิ่มมากขึ้น เพราะฉะนั้นนะครับ โรงพยาบาลก็น่าจะเป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่หลายๆคนน่าจะต้องเข้าไปนะครับ ไม่ว่าจะเศรษฐกิจดีหรือไม่ดีนะครับ ถ้าเราเป็นหวัดหรือว่าป่วยอะไรขึ้นมา เราก็จำเป็นที่จะต้องเข้าไปที่โรงพยาบาลถูกไหมครับ เหตุผลต่อมานะครับ สำหรับ 3 หุ้นที่ผมซื้อก่อนหน้านั้น ก็จะมีหุ้น BTS หุ้น PTT แล้วก็หุ้น CPO นะครับ ทั้ง 3 หุ้นนั้นล้วนแล้วแต่อยู่ใน Set 50 เพราะฉะนั้นนะครับ หุ้นต่อไปที่ผมอยากจะซื้อ ก็เลยคิดว่าอยากจะได้หุ้นที่ไม่ได้อยู่ใน Set 50 คือมีความต้องการว่าอยากจะกระจายความเสี่ยงนะครับ เพราะฉะนั้นก็เลยเลือกที่จะไม่ซื้อหุ้นใน SET 50 เพิ่มเข้ามา ซึ่งสำหรับหุ้น VIH นะครับ ก็เป็นหุ้นที่อยู่ใน SET สำหรับเหตุผลต่อมานะครับ ก็จะเกี่ยวกับงบการเงินของตัวบริษัท ซึ่งผมเองนะครับก็ได้มีโอกาสเข้าไปดูงบการเงินของตัวบริษัทค่อนข้างบ่อยอยู่เหมือนกันสำหรับหุ้น VIH นะครับสำหรับในส่วนของงบแสดงฐานะทางการเงินเนี่ยก็ถือว่าอยู่ในระดับที่ค่อนข้างโอเคนะครับ ในส่วนของหนี้สินเนี่ยก็อยู่ในระดับที่ค่อนข้างต่ำนะครับ ถ้าเราไปดูในส่วนของค่า DE เนี่ยค่า DE จะอยู่ที่ประมาณ 0.68 ถึง 0.8 เท่าเท่านั้นเอง คือค่า DE ยังไม่ถึง 1 ด้วยซ้ำนะครับ ก็ถือว่าเขามีหนี้ค่อนข้างต่ำ และอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญนะครับก็คือในส่วนของกำไรสุทธิของตัวบริษัทนะครับ ก็มีการเติบโตขึ้นมาน่าจะเกือบทุกๆปีนะครับ ตกเฉลี่ยปีละประมาณ 10 กว่าเปอร์เซ็นต์ขึ้นไปนะครับ ถือว่าเติบโตค่อนข้างเยอะอยู่พอสมควร คือมีบางปีเนี่ยเติบโตขึ้นมา 40% ก็มี บางปีเติบโตขึ้นมา 50% ก็มีอะไรอย่างนี้นะครับ ซึ่งผมก็ไม่ได้คาดหวังว่าตัวบริษัทจะมีการเติบโตแบบอย่างนี้ทุกๆปีหรอกครับ แต่ก็ขอให้มีการเติบโตเฉลี่ยขึ้นไปประมาณ 10% ขึ้นไปก็พอแล้วสำหรับผมนะครับ ก็เลยถือว่าหุ้น VIH เนี่ยค่อนข้างโอเคสำหรับผม แล้วก็อีกเหตุผลหนึ่งนะครับก็คือค่า PE อยู่ในระดับที่ค่อนข้างต่ำนะครับประมาณ 17-20 เท่าเท่านั้นเอง ถ้าเราไปดูหุ้นในกลุ่มเดียวกันนะครับเราก็จะพบว่าระดับ PE ณ ปัจจุบันเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 30 เท่าขึ้นทั้งนั้นเลยนะครับแม้แต่กระทั่งหุ้น BDMS เองก็มีค่า PE ประมาณ 38 เท่าเลยมั้งนะตอนนี้ ซึ่งตอนนี้นะครับหุ้น VIH เนี่ยมีค่า PE อยู่ที่ระดับ 17 เท่ากว่าๆก็ถือว่าเขามีค่า PE ที่ค่อนข้างถูกนะครับ ผมก็เลยอยากจะเข้ามาซื้อหุ้นตัวนี้ ส่วนสำหรับปันผลก็อาจจะไม่ได้ให้เยอะนะครับ เฉลี่ยต่อปีประมาณ 2% สำหรับใครชอบหุ้นโรงพยาบาลก็ลองมาดูหุ้น VIH ดูก็ได้นะครับ ทีนี้นะครับเรามาดูที่พอร์ตหุ้นโดยรวมของผมนะว่าณตอนนี้นะครับอยู่ที่เท่าไหร่ ซึ่งปัจจุบันนะครับพอร์ตหุ้นโดยรวมของผมเนี่ยก็ติดลบอยู่ที่ 8.51% โดยที่หุ้น BTS นะครับก็มีจำนวนหุ้นทั้งหมดอยู่ที่ 392 หุ้น ทุนเฉลี่ยนะครับอยู่ที่ 10 บาท 93 สตางค์ต่อหุ้น ก็ติดลบอยู่ที่ 8.51% หุ้นต่อมานะครับก็คือ CPO มีทั้งหมดอยู่ที่ 68 หุ้น โดยทุนเฉลี่ยนะครับอยู่ที่ 67 บาท 10 สตางค์ต่อหุ้น ก็ติดลบอยู่ที่ 9.09% หุ้นต่อมานะครับก็จะเป็นหุ้น PTT มีจำนวนหุ้นทั้งหมดอยู่ที่ 131 หุ้น โดยทุนเฉลี่ยนะครับอยู่ที่ 36 บาท 46 สตางค์ต่อหุ้น ก็ติดลบไปทั้งสิ้น 8.12% นะครับ แล้วก็หุ้นตัวสุดท้ายก็คือหุ้นน้องใหม่อย่าง VIH นะครับ ซึ่งก็มีจำนวนหุ้นทั้งหมดอยู่ที่ 70 หุ้นนะครับ โดยที่ต้นทุนเฉลี่ยอยู่ที่ 6 บาท 70 สตางค์ต่อหุ้น ณ ตอนนี้นะครับก็ติดลบอยู่ที่ 6.72% ก็คือติดลบทั้งหมดเลยนะครับ โดยเฉลี่ยทั้งหมดแล้วก็ติดลบทั้งสิ้นอยู่ที่ 8.51% สรุปในภาพรวมก็คือแดงทั้งพอร์ตเลยนะครับ ก็รู้สึกว่าเกินคาดนิดนึงนะ ด้วยความที่ CPALL เองนะครับ ผมมองแนวรับสำคัญเอาไว้ตรง 63 บาท ซึ่งตอนนี้ราคาก็หลุดตรง 63 บาทลงมา หรือว่าหุ้น PTT นะครับ ที่ผมมองแนวรับเอาไว้ตรง 35 บาท ตอนนี้ก็หลุดตรงแนวรับสำคัญลงมาแล้วหรือหุ้น BTS เองนะครับ ก็หลุด 10 บาทลงมา ก็รู้สึกเฟลนิดนึงนะครับ แต่อย่างไรก็ดีก็ยังเชื่อมั่นทั้ง 3 บริษัทนี้จะสามารถกลับขึ้นมาได้นะครับ หลังจากที่สภาพเศรษฐกิจนั้นมันเริ่มมีการฟื้นตัวขึ้นมา ณ ตอนนี้เราก็ทยอยซื้อหุ้นเพิ่มเข้ามานะครับ ยิ่งราคาหุ้นลดลง เราก็จะได้จำนวนหุ้นที่เพิ่มมากขึ้นนะครับใครที่กำลัง DCA อยู่นะครับ หรือว่าซื้อหุ้นตัวไหนอยู่นะครับ ก็สามารถคอมเมนต์แชร์กันได้นะครับ ว่าเป็นยังไงแล้วพอร์ตณตอนนี้แดงหรือว่าเขียวบวกไปเท่าไหร่แล้ว หรือว่าติดลบเท่าไหร่แล้วนะครับ ก็สามารถพิมพ์บอกกันได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆท่านใดที่มีคำถามหรือว่ามีข้อแนะนำอะไรเพิ่มเติมนะครับ ก็สามารถทิ้งเป็นคอมเมนต์ไว้ข้างล่างคลิปนี้ได้นะครับ สำหรับเพื่อนๆที่เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ก็สามารถกดแชร์ไปเพื่อนๆหรือคนที่รู้จักของเพื่อนๆได้นะครับ แล้วก็เพื่อนๆท่านไหนที่อยากจะเข้ามาพูดคุยกับผมนะครับ ก็สามารถแอดเข้ามาพูดคุยกันได้ที่แฟนเพจมือใหม่เข้าใจหุ้นนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะจบแต่เพียงเท่านี้ครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้สวัสดีครับ ตอนแรกนะครับมีอยู่ 3 หุ้นที่เลือกออกมานะก็คือ EKH CHG แล้วก็ VIH สุดท้ายก็เลือกเป็น VIH นะครับ เพราะว่าค่า PE เขาค่อนข้างที่จะต่ำที่สุดแล้ว แต่โดยรวมแล้วนะครับ ทั้ง 3 หุ้นนี้ก็ถือว่ามีพื้นฐานที่ดีทั้งคู่เลยนะ ประมาณนี้